แคคตัส ยิมโนด่าง อ่ะสวัสดีครับเพื่อน เดี๋ยวนี้เรามาดู อ่าเจ้าต้นแคคตัสนะครับ ที่ผมสั่งมาจากเพื่อนในเฟซนะครับ นี้ผมซื้อมา เขาขายเป็นกองๆครับในเฟซครับ มันจะมีเพจที่เขาขายอยู่ครั้งนี้ ผมสั่งมา ส่งเมื่อวานวันนี้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูครับเจ้านี้ เป็นเจ้าหนึ่งผมสั่งมา หลังจากเคยสั่งมาตัวเล็กๆเจ้านี้ ผมสั่งมานี่ครับเพื่อนๆแกะมาเป็นอย่างนี้ ผมเคยแกะลองดูแล้วก่อนที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ จริงเขาเขาแพ็คมาดีมากเลยอ่ะเพื่อน นี่เพื่อนเขาแพ็คมาเขาห่อทิชชู่มาด้วย แต่ละต้น แต่เจ้าก่อนผมซื้ออ่ะอันเขาไม่ได้ห่ออะไร เขาใส่มารวมกันเลย แต่เจ้านี้เขาจะห่อมาด้วยกันนี่รวมกันนี้ นี่เพื่อนเห็นไหม มันต้องห่อมาสองต้นในการรวมกันแต่เขาห่อรวมกันนี่ นี่ครับ เห็นไหมเพื่อน ยิมโนด่างนะ เห็นไหม เฉลี่ยแล้วต้นละประมาณไม่ถึงยี่สิบบาทครับ เพราะ บาง บางชุดเขาก็สิบหกสิบห้าต้นสองร้อยครับเพื่อน นี่อันนี้ เห็นไหมเพื่อนลายสวยปะ นี่ความผมลองวัดแล้วประมาณนี้ประมาณสองเซนกว่าๆครับเพื่อน ครับมันจะอันนี้เป็นยิปโนนะ เนี่ยเพื่อนเห็นเห็นลายลายลายบ้างเขาเริ่มเริ่มออกลายบ้างแล้ว อันนี้ซื้อซื้อลดขั้นตอนในในการปลูกในการปลูกต้นนะเพราะมีชุดหนึ่งนั้นต้นเล็กเล็กๆที่เดียวเองเท่ากับประมาณ เนี่ยนิ้วก้อยผมเนี่ยเล็ก นี่มาดูต้นหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ยิปโนด่างนะมันสั่งมานี่นี่ใหญ่ไหมนี่ใหญ่เริ่มเลยเพื่อนดู นี่ เห็นไหม ตัวใหม่นี่กี่ภูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่แปดภู อาจจะดูไม่ทุกต้นนะ ผมสั่งชุดนี้มันเขาบอกมันมีตัวเอ่อ แอล บี ปนมาด้วย อ่าฉีกเลยครับทิชชู่ห่อไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะชำ นี่โอ้โหนี่ต้นนี้สีเข้มเพื่อนดู สวยใช่ไหมเพื่อนไหม เห็นปะ กล้องโฟกัสนะโฟกัสนะโอ้โหสวยไหม นี่พูดลายบ้างเนี่ยมันเพื่อนเห็นไหม เริ่มเริ่มเริ่มลายบ้างแล้วเนี่ยแล้วมีดูขอบสีเพื่อน อวบนะต้นอวบเขารอจนจนรากแห้งแล้วส่งมาให้เขาบอก นี่ภูหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดภูหนึ่งสองสามสี่ เจ็ดแปดครับอันนี้แปดเหมือนกัน อ่าผ่านไป ดูต่อครับเพื่อนนะ ดูจะเจอ แอล บี ผมไหมเอ่ย แอล บี นี่มั้งใช่ไหม แอล บี ไหมไม่ใช่ครับอ๋ออันนี้เป็นเหมือนกัน เป็น ลายด่างครับนี่ครับ นี่ตัวนี้สวยนะ แต่แต่เดี๋ยวนี้ เตรียมนี้มันนั่นไปหน่อยเบี้ยวไปหน่อยแต่สวยครับเพื่อน แต่ไม่ไปเลี้ยงให้โตขึ้นมือเดี๋ยวมันก็ดันลงไปครับเพื่อน สองสี่หกแปดเหมือนกันนี่แปดภูเหมือนกัน นี่ดูสี เห็นไหมเพื่อน เห็นไหม นี่ ซูมไม่ใกล้ กล้องซูมชัดไหมเนี่ย อืม สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ ปลูกแคคตัสนะ กินนี้โอ้ยตัวนี้ใหญ่ครับเพื่อน ตัวนี้ใหญ่เลย อืมสีชูเลยครับเพื่อน นี่โอ้โหนี่ประมาณสามเซนได้เพื่อน เห็นปะเพื่อน อือหือดูให้ชัด ยังสวยตัวนี้เพื่อน สามเซนนะครับเพื่อนโอ้โห นี่มันเริ่ม นี่หนามหนามเขาโอ้โหหนามเยอะอันนี้ไม่ใช่หนามไม่หนามเดียวนะหนามประมาณหนามเยอะอยู่ อืม ดูด้านข้างนี่บ้างบายบ้างขึ้นขึ้นแล้ว นี่นะเพื่อน ยังไม่เจอด่างนะ ยังไม่เจอด่างนะยังไม่เจอ แอล บี ที่ ที่ที่ผมสั่งไปนะ มันมีไม่เยอะหรอก แอล บี มันมีปนมาบ้างครับเพื่อนๆนี่ก็ นี่ครับบ้างขึ้นกันอย่างนี้ นี่โอ้โหนี่สวยครับนี้สองสี่หกอันนี้เจ็ดภูเอง แต่สวยอันนี้ เพื่อนเห็นไหม เห็นลวดลายเขาขึ้นไหมเพื่อน นี่เริ่มเริ่มมีเริ่มมีผู้ได้ไหม มีผู้ได้ไหม ผมมองอ่าเนี่ยเริ่มมีผู้ได้ไหมเพื่อน ไปต่อไปครับต้นไป นี่ก็ใหญ่พอตัวครับนี้ อืมสีเข้มโอ้โห หนามทำครับ ไม่ระวังรู้ว่าหนามมันไม่แข็งโอ้ยสีเข้มครับเพื่อน ออกแบนๆอุ้ยหนามคมมากตัวนี้ โอ้ยตามมารอบเลยวันนี้เอามันเป็นแบบแป้นๆนะนี้แบนครับไม่สูงไม่สูงไม่สูง สีเข้มมากเลยนี้ สีเข้มนะเพื่อนนะ เพื่อนดูเนี่ยดูข้างเห็นไหม เห็นไหมเพื่อน นี่ นี่ โอ้ตัวนี้ สวยสวย สองสี่หกแปดภูเหมือนกันนี่ กล้องมันโฟกัสไหมเนี่ย ไม่โฟกัสใช่ไหมกล้อง ออกมือออกก่อน อืม มันชัดไหม อืมประมาณนี้เพื่อน ชัดละโอเคนี่ นะเดี๋ยวดูต่อไปครับ ก็อาจจะไม่ชัดนะเพื่อนนะโทษที เดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปให้ดูเพราะสั่งไว้ตอนนี้เหมือนเดิมครับแต่ว่ามีชุดหนึ่ง ชุดนั้น แอล บี เยอะ เดี๋ยวจะมาไม่แน่มามาไหนเพราะส่งมันสุกครับ เพื่อนดู เอ๊ะทำไมกล้องผมผมไม่ชัดเลย โอเคนี่ ต้องมีร่องอย่างนี้ อืมชัดไหม ชัดเจนครับเพื่อนสวยยังสวย อืม ด้านข้างเขา อืมโอเคเพื่อน เห็นไหม ผมพยายามหาเจออ่า แอล บี นะ พยายามหาอยู่ โหนี่สีเข้มครับเพื่อน อย่างเข้มอ่ะนี่ พยายามผมพยายามให้มันโฟกัสนะกล้องผม เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อืมโอเค นี่ ข้างครับ เห็นไหมนี่สีเข้มมากเลย อาจจะพลาดบ้างเพื่อนๆก็ขอโทษด้วยนะ ให้ดูอ่ะ เห็นไหมเอ่ย เอ๊ะผมทำไงดี เขาไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญด้วยอ่านี่ชัดอะ ชัดเลยนี่ นะเพื่อน โอเค ต่อไปครับ ดูกันโอ้โหนี่ก็สวยครับ สีเข้มอย่างเข้มอ่ะตอนนี้ เพื่อนๆดู เห็นไหมกระจายยังสวยเลยเพื่อน เห็นไหม เห็นป่ะเพื่อน ยังสวยอ่ะ มันมันเริ่มมี มีเอ่อผู้แล้วอ่ะเนี่ย ด้านข้างเนี่ยขึ้น ขึ้นมายังสวยเลยเพื่อน มีมีสวยในต้นนะ ผมก็พยายามเลือกที่สวยอ่ะผม ในการสั่งซื้ออ่ะเขาจะโพสต์ขายแล้วแล้วก็แล้วก็ กันแล้วก็แย่งกันกันกันสั่งซื้ออ่ะเพื่อน มันก็สวยเพื่อน ดิ ดูลายเขาอ่ะเพื่อนเห็นลายไหมบ้านมันขึ้นไหนป่ะเนี่ย เห็นไหม นี่เล็กหน่อยนี่ประมาณเซนนิด ผมพยายามแกะ ผมจะทำคลิปนี้ประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะนี่ปาไปเก้าทียังไม่เจอ แอล บี เลยผม เจอแต่ เครื่องด่างเดียวเลย อืม เห็นไหม สวยอะด้านข้างนี่ เห็นไหมเพื่อน สวยกันเลย เจ้านี้เขาขายไม่ไม่แพงเพราะว่าหนึ่งต้นยังไม่โตอ่ะไปเจอบางเจ้าโหไม่ไหวอ่ะต้นละที ห้าสิบหกสิบเป็นร้อยอ่ะบางต้นอ่ะ เนี่ยดูสิเนี่ยบ้างเขาก็ยังขึ้นยังสวยเลย เห็นไหมเพื่อนสวยไหม นี่ข้างเนี่ยเห็นไหม เริ่มออกแล้วอ่ะบ้างอ่ะเริ่มเริ่มเริ่มด่างแล้วเห็นไหม เห็นไหมเพื่อน เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเพื่อน ยังสวยเลยครับ นี่ไง ใช่ แอล บี ไหมเอ่ยนี้ ไม่น่าจะใช่ครับเพื่อน แต่สวยมากเลยเพื่อนดูดิ เห็นไหม ไม่ใช่ แอล บี หรือ แอล บี เอ่ย แต่เขาบอกว่ามันเป็นผสมนะมันประมาณเนี้ย อาจจะเป็น แอล บี นี่เนี่ย เนี่ย ลายเหมือน แอล บี นะ เห็นไหม อึ๊บ ดูต่อไป ใหญ่ๆไม่น่าจะ แอล บี เพราะที่ผมจำได้ แอล บี มันต้นไม่โตเท่าไหร่ นี่ก็สวยครับเพื่อนๆโอ้โห เพื่อนดูสิ เห็นปะ เนี่ย สวยไหม ม่วงม่วงด้วยเพื่อน เนี่ย ม่วงม่วงอ่ะ สีเข้มอ่ะ ดูสิเพื่อน ผมโอเคนะสวยนะผมชอบนะ นี่ออกแป้นๆครับโอ้ยอันนี้ นี่ทรงสวยครับเพื่อนดูดิ โอ้ ข้างเพื่อน แป้นอ่ะชั่วอันนี้อันนี้อันนี้เป็นอันยิปโนแน่นอนเลย ไหมมันไม่ไม่ไม่มีแสดงว่าต้นเมื่อกี้ที่ที่ให้ดูครับต้นนั้นเนี่ยเป็นอ่า แอล บี ครับ เพราะว่ามันเป็นลายโค้งโค้ง แอล บี มันจะออกโค้งเนี่ย เนี่ยเนี่ยเพื่อนดูนี่เนี่ยมันจะเป็น แอล บี ครับเพื่อน เห็นไหมมัน curve มีความ curve ของของโค้งอยู่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมตอนนี้เป็น แอล บี ก็ยังไม่ค่อย เพิ่งเท่าไหร่ครับเพิ่งเพิ่งหัดมา ซื้อครับ หัดมาเล่นยิปโนครับ ครั้ง นี่เป็นที่สั่งซื้อมา รอบที่สาม นี่น่าจะเป็น ยิปโนนะไม่ใช่ แอล บี นะ เขาก็จะปนๆมาครับ ผมก็ยังดูไม่ค่อย ค่อยค่อยเรียกไม่ยังไม่ เจตนาเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็น แอล บี มาเนี่ย เป็นยิมโนนะไม่ใช่ แอล บี แล้วเพื่อน อ่านก่อน ใกล้ถึงเวลาสิบห้าแล้ว คลิปนานจัดเดี๋ยวอัพ โหลดวีโอแล้วมันจะช้า นี่ก็น่าจะเป็นยิมโนครับ สวยๆเร็วๆครับดูเร็ว เอา ความเลยเอ๊บมาดูกัน ตัวนี้ใหญ่กันเพื่อน เดี๋ยวเอาตัวนี้ใหญ่ให้เพื่อนดูกัน นี้นี่ครับนี่ แอล บี แน่นอนชัวร์ครับนี่ แอล บี นี่ แอล บี เลยนี่ เพื่อน เห็นไหม เห็นปะ อย่างสวยอะเพื่อนเห็นไหมเห็นลายมั้ย เห็นไหม เนี่ยเห็นข้างไหม ยังสวยครับเพื่อนนี่ แอล บี ครับ แอล บี เจอแล้ว จะจะ อ๋อเขาแยก แอล บี ให้ผมแน่ๆเลยนี่ แอล บี เหมือนกันเนี่ย มันสวยมากเลยเพื่อนเห็นไหม สวยจริงๆเห็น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  เห็นครีบไหมเนี่ยครีบเริ่มออกลายแล้วเพื่อน เห็นปะ สวยมากเลยอ่ะ ใหญ่ๆอยู่ข้างล่างหลายต้นเลยเพื่อน อันนี้ต้นเล็กๆนี่ไม่รู้เป็นไอ้นั่นป่ะต้นด่างป่ะ ผมจำได้ต้นเล็กๆมันเป็นต้นด่างอะ อ๋อเป็น แอล บี ต้นเล็กๆ แอล บี เหมือนกันครับ แอล บี ต้นเล็ก อ่านไปเร็วๆ หนึ่งนาทีครับหนึ่งสุดท้าย ปึ๊บอันนี้เป็นอะไรเอ่ย แอล บี เหมือนกันครับเนี่ย แอล บี ต้นเล็กครับ นี่ นะ อุ้ย ผิดพลาดกันยังไงก็เพื่อนที่พอรู้ก็แนะนำมาได้นะผมก็ คาดเดาเอาเฉยๆอย่างนี้ก็แค่ดูยังดูแบบยังไม่คล่องเท่าไหร่ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ แอล บี ครับนี่โนครับ แต่สวยครับนี่ โอเค อาจจะดูได้อีกประมาณครับ สองต้นนะ อ่ะสองต้นท้ายครับ นี่ก็เป็นโอ้ย โนละไม่ใช่ แอล บี ละ โนนี่ ดูต้นนี้ใหญ่ๆกัน ดูต้นใหญ่ๆกันเพราะนี่ต้นประมาณแบบหนึ่งเซนอุ้ยโอ้โหน้ำตั้ม โอ้ยรีบแกะหน่อยครับ นี่นี่ครับนี่เริ่มเริ่มเริ่มด่างออกแล้วนี่เห็นไหม เห็นไหม นี่ เริ่มเริ่ม เริ่มไล่สีอะ ดูบนบน อย่างสวยอะเพื่อนเห็นไหม สุดท้ายสุดท้ายครับ สุดท้ายนะเพื่อน ทิ้งตัวสุดท้ายโอ้ยเป็นสีเข้มมากเลยเพื่อน ท้ายนี่ยังสวยครับ หนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดภูครับนี้ โอ้ยังสวยพี่ดูลายครับเพื่อน ทิ้งตัวสุดท้าย ใครไม่ดูคลิปนี้สุดท้ายนี่ยังสวยครับเพื่อนเข้มเลย โอ้โห สวยไหมเห็นผู้ไหมเริ่มเริ่มเริ่มชัดแล้ว นี่นี่ประมาณสองสองเส้นครึ่งได้อะสามเส้นเนี่ย สามเส้นครึ่งครับประมาณ หนึ่งนิ้วประมาณนิ้วนิ้วเกือบนิ้วครับเพื่อน ประมาณนี้ครับเพื่อนสั่ง สั่งแคคตัสจากเพื่อนๆในเน็ตมา โอ้ หนามตำ ประมาณนี้ครับเพื่อน ก็ขอจบแค่นี้นะครับกับ รีวิว สั่งต้นแคคตัสจากเพื่อนในเฟซนะครับนี้ นี่ชุดแรกครับเดี๋ยวมาชุดสองเดี๋ยวมาให้ดูต่อ นะครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ